สวัสดีครับอาจารย์ต่ายครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ต่ายครับมี เอฟ ซี ของ SST Snooker ครับ หลายท่านเลยฮะสงสัยเรื่องของการแทงสกรูถอยหลังครับ บางท่านก็แทงแล้วไม่ถอยบ้าง บางท่านแทงแล้วกระโดดบ้าง
ครับ
นะครับ อยากให้อาจารย์ต่ายแนะนำนะครับ แล้วก็สาธิตวิธีการแทงสกรูถอยหลังให้แฟนคลับนิดนึงครับอาจารย์ครับ
ได้ครับอ่าเอาเอาเอาปัญหาแล้วกัน
ครับ
บางท่านแทงแล้วไม่ถอยเนาะ
ครับ
การแทงสกรูเราต้องอธิบายก่อนว่าสกรูก็คือทำให้ขาวหมุนเยอะๆเนาะหลังจากขาวกระทบลูกสีแล้วลูกเป้าแล้วขาวก็จะถอยหลังก็คือเราต้องทำให้ขาวหมุนเยอะอ่าโอเค
ครับ ครับผม
สำหรับผู้ที่แทงไม่ถอยนะฮะ
ครับ สาเหตุนะอาจารย์
สาเหตุที่แทงอ่าที่แทงไม่ถอยเพราะว่าอ่าจดคิวต่ำไม่พอ
ครับ
นะมันต้องต่ำๆนะฮะแทงไปที่ก้นขาวมันถึงจะหมุนเยอะและความเร็วต้องเหมาะสมด้วยถ้าส่งคิวช้ามันก็หมุนน้อยอันนั้นคือไม่ถอย
ครับ ครับ อ๋อ
สำหรับปัญหาที่สองคือกระโดด
ครับ
นั่นหมายถึงว่าดึงคิวกลับสั้นแล้วออกแรงเยอะแล้ว follow through น้อยมันขาวหัวคิวก็ไปช้อนลูกทำให้กระโดด
ครับ ครับครับ
นะฮะสองปัญหาเนาะ
สองปัญหาครับ
อันนี้ผมจะสาธิตสิ่งปัญหาที่ให้ดูเช่นไม่ถอย
ที่แทงไม่ถอยนะอาจารย์
ใช่ที่ไม่ถอยก็คือจะประมาณนี้ก็คือจดคิวสูง
จดคิวสูง
อ่าจดต่ำนะฮะแต่เวลาส่งแล้วไปงัดคิว
อ๋อ
ประมาณนี้อ่าจดอาจจะอย่างนี้นะฮะแต่เวลาส่งจะเป็นอย่างนี้นะ
อ๋อครับครับ
เห็นปลายคิวไหมลอย
ปลายคิวงัดเหรอครับอาจารย์
ใช่ใช่ก็คืออ่าหัวคิวเนี่ยสูงเกินไปตอนหัวคิวกระทบขาว
โอเค อ๋อ
กับลูกกระโดดผมไม่อยากสาธิตกระโดดก็คือว่าจะจะจะแทงอย่างนี้อ่าจะช้อนช้อนก้นอย่างนี้จะออกคิดมากจะส่งหลังประมาณนี้
<laughs> ครับ
มองทันนะครับ
ครับ ครับ
เนาะอันนี้สองปัญหาหลักๆนะครับ
ครับ
แล้วก็หลายคนที่ยังคิดว่าการแทงถอยหลังนั้นต้องดึงคิวกลับกระตุกคิวกลับไม่ใช่นะฮะ
อื
ต้องไปข้างหน้าเท่านั้น
ม ครับ
อันนี้ผมสาธิตวิธีการแทงสกรูให้ดูนะฮะ
ที่ถูกต้องนะครับ
ที่เป็นมาตรฐานดีกว่า
ที่เป็นมาตรฐาน อ่า
ก็คือดึงคิวกลับเยอะๆจดให้ต่ำความเร็วเหมาะสมพุ่งไปหน้าให้เยอะ
อ๋อ
ครับลองดูนะครับ
ดึงกลับให้เยอะจดให้ต่ำนะครับความเร็วเหมาะสมนะครับ
ครับ นะครับ
ครับ
จดให้ต่ำสูงกับพื้นขึ้นหัวคิวนะดึงมาเยอะๆดันไปเยอะๆความเร็วเหมาะสมต้องเร็วด้วยนะฮะ
ต้องเร็วด้วยนะครับ
ช้าไม่ ครับ
อืม
จะประมาณนี้ครับนะครับนี่คือการแทงสกรูครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ ขอบคุณครับ